ตำนานโรงจอดรถสยองขวัญ ความสยองในเงามืด หลากหลายเรื่องเล่า พร้อมวิเคราะห์คำทำนายฝัน และเลขเด็ดท้ายคลิป เรื่องที่ 1 เสียงเคาะจากท้ายรถ หลังเลิกงานกลางดึกหญิงสาวเดินไปที่รถของตัวเองในโรงจอดรถใต้ดินที่เงียบสนิท เธอขึ้นรถสตาร์ทรถแล้วได้ยินเสียงเคาะดังมาจากท้ายรถ ตอนแรกคิดว่ามีอะไรหล่นเลยลงไปเปิดฝากระโปรงท้ายดูแต่ก็ว่างเปล่า เธอขึ้นรถอีกครั้งเสียงเคาะก็ยังดังอยู่คราวนี้ชัดขึ้นรัวขึ้น เธอตัดสินใจรีบขับรถออกไปขณะขับผ่านด่านยามรปภ.โบกมือเรียก คุณครับลงจากรถเดี๋ยวนี้จากนั้นเขาเดินตรงไปที่ท้ายรถแล้วเปิดออก ข้างในมีผู้ชายคนหนึ่งเปื้อนเลือดนอนขดตัวอยู่ ก่อนที่เขาจะสิ้นใจเขาพูดว่า
ช่วยด้วยมีใครบางคนขังผมไว้ตั้งแต่เมื่อคืน
เรื่องที่ 2 ช่องจอดรถหมายเลข 7 มีข่าวลือว่าช่องจอดรถหมายเลข 7 ที่ชั้น 3 ในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเป็นช่องต้องห้ามที่ไม่มีใครกล้าใช้ เพราะเคยมีพนักงานหญิงผูกคอตายในรถตัวเองเมื่อหลายปีก่อน วันหนึ่งพนักงานใหม่ไม่รู้เรื่องนี้จึงจอดรถไว้ตรงนั้น เขาดับเครื่องนั่งดูมือถือในรถเขาบังเอิญเงยหน้าขึ้นไปเห็นในกระจกหลัง ปรากฏว่ามีเงาผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงเบาะหลัง แต่พอเขาหันควับไปดูกลับไม่มีใครนั่งอยู่ตรงนั้นเขารู้สึกโล่งใจ แต่พอหันกลับมาใหม่กล้องหน้ารถที่ถ่ายอัตโนมัติกลับจับภาพได้อย่างชัดเจน มีผู้หญิงผมยาวใบหน้าซีดเผือกกำลังก้มหน้าพร้อมกระซิบข้างหูเขาว่า
อย่าจอดตรงที่ของฉัน
เรื่องที่ 3 รถที่ไม่มีเจ้าของรปภ.เวรดึกสังเกตเห็นว่ามีรถคันหนึ่งมาจอดทุกคืนตอนตี 3แต่กลับไม่เคยมีใครลงมาจากรถเลยสักครั้ง เขาเฝ้าสังเกตอยู่หลายคืนจนคืนนั้นเขาตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้รถ ภายในรถมีฝ้าเกาะกระจกแทบทั้งคันและไม่มีคนอยู่ในรถเลย แต่จู่ๆเครื่องยนต์ติดขึ้นเองวิทยุเปิดเสียงแทรกซากซ่าพร้อมกับมีเสียงผู้หญิงพูดแผ่วๆว่า
ฉันกลับมาแล้ว
เช้าวันรุ่งขึ้นรถคันนั้นหายไปไม่มีบันทึกการเข้าออกไม่มีป้ายทะเบียนอยู่ในระบบและยิ่งไปกว่านั้นป้ายทะเบียนของรถคันนั้นเป็นของหญิงสาวที่ประสบอุบัติเหตุตายคาที่เมื่อ 5 ปีก่อน ต่อไปเราก็มารับชมคำทำนายฝันของผู้ที่ฝันถึงโรงจอดรถกันได้เลยค่ะ ฝันลักษณะนี้สะท้อนถึงสภาพจิตใจของคุณที่กำลังพักรอหรืออยู่ในช่วงรอจังหวะชีวิต หากในฝันหารถตัวเองไม่เจอ สื่อถึงความวิตกกังวลหรือความกลัวว่าจะสูญเสียบางสิ่งในชีวิต อาจจะกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มั่นใจหรือกลัวหลงทางในเส้นทางชีวิต หากในฝันมีคนขับรถตามในโรงจอดรถ เตือนให้ระวังเรื่องคนรอบตัวอาจมีคนไม่หวังดีหรือพยายามเข้ามาเพื่อหวังผลบางอย่าง ต้องระวังทั้งเรื่องคำพูดและความไว้ใจ และแล้วก็มาถึงเลขนำโชคของผู้ที่ฝันถึงโรงจอดรถ เลขนำโชคของคุณได้แก่ 4 7 9 เป็นอย่างไรบ้างคะ ช่วงนี้คุณฝันว่าอะไรบ้าง สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ทางทีมงานจะได้รวบรวมข้อมูลเพื่อจัดทำคลิปต่อๆไป หรือสามารถร่วมพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะมาอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆ ด้วยนะคะ